สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ อยู่ที่ศรีสะเกษนะคะ มาหาแม่นะคะ มาส่งกา มาส่งน้ำให้แม่นะคะ ก็เลยมาเห็นทานตะวันสวยงามมากดอกใหญ่ รับน้ำหนักไม่ได้ค่ะ รับน้ำหนักไม่ได้ ที่หน้าบ้านค่ะ ที่หน้าบ้าน ดอกนี้ก็ใหญ่ ดอกนี้กำลังบาน นี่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 ใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ย ได้เมล็ดเยอะเลย ใหญ่เวอร์อะ อุ๊ยดอกนี้ก็กำลังสวย ดอกนี้กำลังสวยเลย เป็นดอกกำลังออกดอก เดี๋ยวจะถ่ายข้างล่างให้ดูนะคะ เดี๋ยวเดินพาเดินดู เช้าเช้าดอกทานตะวันต้นเริ่มเทิมเลย ไม่รู้พันธุ์อะไร ใครผ่านไปผ่านมาก็จอดรถแบบถ่ายรูป อันนี้เขาเขาเขาแก่แล้ว รับน้ำหนักไม่ไหว ดอกใหญ่มาก เมล็ดเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ เดินลงมาดูข้างล่าง นี่ค่ะ โอ้โห สวยแล้วต้นใหญ่สูงมาก ดูนะคะท่านผู้ชม มาดูทานตะวัน ทานตะวันสวยงามมาก สวยค่ะ สวย ท้องถนน อันนี้ตรงหน้าบ้านค่ะ ในจริงๆเนี่ยดอกใหญ่มากค่ะ ดอกใหญ่มากๆ อื้อหือ อื้อหือ ในกล้องยังเล็กนะคะ แต่ของจริงใหญ่มาก โน่นอะ วันนี้เอาทานตะวันมาให้ชมนะคะ หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน สวยงามอดไม่ไหวอดไม่ไหว ตอนนั้นเขาบอกว่า บานสวยกว่านี้ทีนี้เขารับน้ำหนักไม่ได้คอเขาก็เลยแบบ โน้มถ่วงน้ำหนัก ดอกใหญ่ เนี่ย โอ้โห พระมาบิณฑบาต ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ดูธรรมชาติบ้านนอก ตอนช่วงนี้พระกำลังเดินมีบิณฑบาตนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ